ฮะ
โอเค และนี่คือวิธีดาวน์โหลด add-on คือ
ให้ดูน่ากินขึ้นหน่อย
ลงไปใต้คลิปแล้วก็
ฉันขอนำเสนอของกินเล่นสุด
กด
perfect
ลิงก์รอมัน
กรอบมาก แบบที่ฉันชอบเลย ฮะต้องกินป๊อปคอร์นไปดูทีวีไปสิ นี่หนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่เหรอ น้ำเน่าไปหน่อยแต่ก็พอไหวอะ
โอเครอมันก่อน มันจะขึ้นมาหน้านี้ให้เลื่อนลงมา
มันไหม้เกรียมหมดแล้ว
เลื่อนลงมา
ไฟแรงจริง
โอเค มันจะเจอตรงนี้ให้กดลิงก์แรกเลย
ไม่บอกก็รู้ เธอดูเหมือนสัตว์ประหลาดเลยจูลี่
กดเลย
ขอบใจที่ทำเลอะเทอะนะ
อันแรก มันก็จะขึ
อะไรอ่ะก็เธอทำฉันตกใจนี่
้น
ทำความสะอาดทั้งหมดนี่เลยนะ หิวเหรอ ฉันก่อน นี่มันหอยแมลงภู่นี่
เออช้าจังแฮะ
ดูน่าอร่อยจัง วิธีกินแปลกๆ แต่อร่อย อีกอัน เออ ใช่เลย
ช้าจังแฮะโอเค
กินได้ทีละสามอันก็ทำไปแล้ว
มันจะดาวน์โหลดไฟล์ให้แล้วก็รอมัน
เหลือหอยแมลงภู่ล้ำค่าอีกแค่อันเดียว
นี่มันจะดาวน์โหลด
โอ้ อันนี้ฝาค่อนข้างแน่นนะ
ของผมมันจะโหลดช้านิดนึง คือถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปในไฟล์ มันก็จะเข้า Minecraft ให้เลย โอเค
ฉันว่ามาเปิด
แค่นี้แหละ
ดีกว่า